เป็นคลิปสลับเรื่องไก่นะครับก็เอาโชคเอาลาภมาฝากพี่น้องนะครับว่า ได้ไป เฮ็ดบุญทำบุญก็เลยเอาโชคเอาลาภมาฝากพี่น้องแต่ว่ามื้อนั้นนะครับมื้อที่ไปทอดผ้าป่าคือเจ้าหน้าที่วัดเพิ่นคือเพิ่นบ่ให้อิหยังทั้งสิ้นนะครับเพราะเพิ่นย้านมีปัญหาเรื่องของ อันนี้นะครับเรื่องของ โรคติดต่อหมุนติ้วๆเพื่อที่จะไป มื้อที่ไป ร่วมงานนะครับก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิมาเว้า บรรยากาศรวมถึงตัวดีนะครับเว้าถึงตัวดีนะครับพี่น้อง ก็ได้มาก็เลยเสี่ยวมา ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอามาให้พี่น้องฟังนะครับเพื่อสิได้โชคได้ลาภไปนำกันนะครับผมเพราะว่าเพิ่นให้3ตัวตรงๆมา 2-3 งวดติดต่อกันเนาะเด้อพี่น้องวัดจูมศรี พัฒนารามอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีหรือว่าวัดปู่ชีพระขาวนะครับผมก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังพอผมได้ไปมานะครับตอนแรกก็ตั้งใจว่าสิไปถ่ายบรรยากาศนะครับบรรยากาศต่างๆอยู่ใน วัดมาให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าเนื่องจากกรรมการวัดเพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายนะครับก็เลยสิมาเว้าให้พี่น้องฟังว่าบรรยากาศมื้อนั้นเป็นจั่งใดนะครับมื้อนั้นผมไปนะครับกะ คนหลายครับแตกมาจากสารทิศของประเทศไทยเลยมาจากชลบุรีมาจากภาคใต้ภาคตะวันออก หรือข้ามมาจากฝั่งลาวก็มีนะครับเพื่อที่จะมาร่วมทอดผ้าป่าวัดจูมศรีพัฒนารามหรือวัดปู่ชีพระขาวที่เพิ่นดังๆอยู่ตอนนี้อยู่อำเภอเพ็ญนะครับผม มื้อนั้นนะครับผมก็ไปนะครับก็ไปร่วมยอดผ้าป่า มื้อนะครับแต่ณวันนั้นนะครับณมื้อนั้น ยอดผ้าป่าที่ผมได้มานะครับยอดผ้าป่าที่ได้มามื้อนั้นก็คือ 8,939,893 บาท จุด25 สตางค์นะครับพี่น้องจุด25 สตางค์นะครับผม แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับผมสิเว้าถึงฟังว่าก่อนหน้านั้นปู่เพิ่นให้ เลข328นะครับ328เพิ่นให้328มาคนก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่หลายครับเลขตัวนี้328สิกลับ ปู่เพิ่นบอกว่าจังซี่ว่า วันที่18 19จังมาอีกเด้อนะครับเพิ่นบอกหวยโหลดพี่น้องเพราะว่า วันที่18ให้จังมาอีกจังมาเอาเลขอีกเด้อแม่นบ่เพิ่นก็ต้องบอกว่าวันที่15 16จังมาเอาเด้อแม่นบ่แต่เพิ่นบอกเลขแล้วว่าพี่น้องติ้วๆคุณกระเทยขาเมาส์นี่เพิ่นเป็นผู้โชคอาทิตย์ที่จะถึงนี้ผมจะไปส่งไก่เพิ่นนะครับเดี๋ยวจิถ่ายบรรยากาศการส่งไก่มาให้เพิ่นฟังนำนะครับ ก็เลยมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง ผู้ใดที่อยากมาร่วมทำบุญกับวัดจูมศรีพัฒนารามที่เพิ่นกำลังสร้างศาลานะครับแล้วเพิ่นก็สิสร้างองค์พญานาคองค์ใหญ่อยู่ที่บริเวณวัดเพิ่นนะครับผมสามารถได้ที่อำเภอเพ็ญนะครับอำเภอเพ็ญ วัดจูมศรีพัฒนารามอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวผมเว้าอีกที่หนึ่งมือที่ผมไปนะครับ ยอดผ้าป่ามันอยู่ที่8,900,000นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเพิ่นให้เลข328นะครับกับ25นะครับผม328นี่คือจังหวัดอุดรนี่แทบจะบ่มีขายแล้วนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยู่ทางอื่นจังหวัดไกลๆก็ไปลองไปซื้อได้นะครับผมไปซื้อได้แล้วก็ยอดที่เดี๋ยวใกล้ๆมือประมาณวันที่15 16ผมจะไปแล้วก็สิเอามาอัปเดตเป็นตัวใดนะครับเพราะว่างวดที่แล้วงวดวันที่1สิงหาคือปู่เพิ่นขึ้นกระดานเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งเลยเด้อครับพี่น้องเขียนใส่กระดาษให้ผม เดี๋ยวผมจะวันที่15 16ผมจะไปที่หนึ่งครับผมแต่นี่เป็นยอดผ้าป่าที่ผม ได้มาณมือที่ผม8,939,893 บาทจุด25 สตางค์นะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้เพิ่นให้เลข328กับ25นะครับพี่น้องพอเพิ่นเป็นวัดที่กำลังสร้างนะครับ ที่ผมมาเว้าสู่พี่น้องฟังเทื่อเฮามีโชคร่วมกันนะครับเฮามีโชคได้มากะ เอาไปเผยแพร่นะครับพอปู่เพิ่นตามที่ฟังตามที่ได้สัมภาษณ์จากผู้น้องที่เพิ่นได้ก่อนนะครับผู้เพิ่นไปในงวดต่างๆเพิ่นบอกว่าปู่เพิ่นบอกว่าบ่ให้แพงนะครับคันได้เลขมานี่ให้ประกาศให้คนฮู้นะครับพอเพิ่นกำลังพัฒนาสร้างวัดนะครับเพิ่นก็อยากให้ คนได้เห็นได้เห็นแล้วก็หาเที่ยถือก็ได้เอาเงินร่วมไปทำบุญกับวัดเพิ่นนะครับก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับอันนี้เป็นยอดผ้าป่าที่ผมได้มาณวันนั้นแต่ทุกๆวันมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไหมพี่น้องมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่าแต่ละมื้อก็มีคนเอายอดผ้าป่ามาสมทบปู่เพิ่นเรื่อยๆเพิ่นก็สิขึ้นกระดานให้เรื่อยๆนะครับผมเพิ่นก็สิขึ้นกระดานให้เรื่อยๆ ขึ้นกระดานให้เรื่อยๆนะครับผมก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับผมอันนี้เป็นเลขวัดชีผ้าขาววัดปู่ชีผ้าขาววัดจูมศรีพัฒนารามอำเภอเพ็ญจังหวัด อุดรธานีที่กำลังดังนะตอนนี้นะครับพี่น้องเพิ่นให้3โตตรงมา 2-3 งวดแล้วแล้วงวดนี้สิเป็นงวดที่4เฮาสิได้โชคนำเพิ่นบ่นะครับพี่น้องคันเฮามีดวงนำกันก็สิได้โชคได้แล้วก็เพิ่นขึ้นกระดานงวดนี้คือตัวใดนะครับงวดที่แล้วเพิ่นขึ้น319แล้วก็งวดก่อน275ก็ถึก3โตตรง6ผมจะไปฟังแล้วก็เอามาอัปเดตอีกที่นึงว่าเพิ่นขึ้นกระดานตัวใดเพราะว่าใกล้มือเพิ่นจะขึ้นกระดานให้เลยนะครับพี่น้องงวดที่แล้ว319มันก็ออก391เนาะพี่น้องถือคนก็ถือโตดเทิงถือเต็งหลายหลบที่นี่คนก็เอานำเงินเนี่ยไป เฮ็ดบุญนำเพิ่นนะครับเพราะว่า แต่ว่า เสียอย่างเดียวก็คือว่า เพิ่นบ่ให้บันทึกเทปนะครับผมเพิ่นไม่ให้บันทึกเทปมันมี2กรณีที่เพิ่นบ่ให้บันทึกเทปก็คือว่าหนึ่งบ่ดีว่าใบ้หวยให้หวยกับย้านแบบว่าเลข ดังเกินไปแล้วเฮ็ดให้เจ้ามือเขาไปอ่านเพิ่นก็เลยบ่ให้บันทึกเทปวิดีโอนะครับ2ก็คือเรื่องของ โรคติดต่อเนี่ยครับเรื่องโรคติดต่อที่ว่าถ้าคนสั่งบ่ให้ชุมนุมได้หรือบ่ให้ไปร่วมทอดผ้าป่าได้แจ้งนะครับว่าไม่ให้บันทึกวิดีโอด้วยประการใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอก็บ่ให้ถ่ายในบริเวณวัดหรือไม่ให้ถ่าย ใบหน้าของหลวงปู่นะครับมาเพราะว่าเพิ่นย้านเป็นข้อละหาหลายๆอย่างนะครับก็เฮาก็เข้าใจพี่น้องเฮาก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบสถานที่ของเพิ่นเคารพสถานที่เคารพกฎกติกาทุกๆอย่างนะครับสำหรับมื้อนี้สิจากกันไปแล้วขอทวนอีกที่นึงนะครับพี่น้อง เลขผ้าป่าที่ผมได้มามื้อนั้นณวันนั้นก็คือ 8,939,893 บาท20งวดก็คือให้328แล้วก็ให้25นะครับให้328กับให้25คือ328ในจังหวัดอุดรนี่บ่ต้องพูดถึงแล้วนะครับงวดนี้เพราะว่าแน่นเอียดนะครับลอตเตอรี่ก็คือเกลี้ยงหมดแล้วนะครับรวมถึงเลข25พร้อม นะครับผมสำหรับมื้อนี้แล้วกาสิจากกันไปแล้วเอาโชคเอามานเอาโชคเอาลาภมาฝากพี่น้องขอให้เฮาได้มีโชคร่วมๆกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยววันที่15 16ผมจะมาอัปเดตอีกที่นึงนะครับที่มาได้มาเว้า บันทึกเทปตอนนี้ก็คือมาไลฟ์สดตอนนี้ก็คือว่าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไม่ให้บันทึกเทปนะครับเพิ่นบ่ให้ผมบันทึกเทปหรือบ่ให้ผู้ใดก็สร้างที่บันทึกเทปในบริเวณวัดของเพิ่นณวันนั้นนะครับก็เลยได้เก็บ เลขเก็บยอดผ้าป่าแล้วก็มาเว้าถ่ายทอดพี่น้องฟังนะครับผม แล้วปู่เพิ่น คือเพิ่นบ่อยากให้ปิดเลขผู้ใดมาให้ บอกต่อๆกันไปเพื่อที่ว่าหากจะคนถือหลายคนสิไปทำบุญกับเพิ่นเพราะเพิ่นสิสร้าง องค์พญานาคองค์ใหญ่นะครับผมองค์พญานาค องค์ใหญ่อยู่ในวัดเพิ่นนะครับอยู่ในบริเวณวัดเพิ่น เพิ่นเป็นวัดที่กำลังสิสร้างกำลังสิพัฒนาบ่แน่งวดนี้นะครับผมอาจสิมาอีกงวดนึงก็ได้หรือเพิ่นก็สิให้อีกต่อๆหลายๆงวดเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้จนกว่าวัดเพิ่นสร้างแล้ว ตอนนี้กำลังสร้างบ่แม่นกำลังสร้างครับคือบ่ทันได้สร้างแต่เพิ่นพึ่ง ให้ เลขให้อิหยังนะครับ บ่แม่นฮอดมื้อนี้ก็สิยอดผ้าป่าก็สิขยับขึ้นไปเป็น10ล้านแล้วผมก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผม กะสิมาเว้า ว่าไปอิหยังแน่นะครับช่วงนี้กะสิลงคลิปไกลแน่ลงคลิป 1 กันยาผมก็จะจับฉลากแจกไก่อีกหนึ่งรอบนะครับคือคุณ ยาย่านะครับกระเทยขาเมาของ เพิ่นอยู่จังหวัดใดผมจำบ่ได้แต่ว่าเพิ่นทักเข้ามาแล้วเพิ่นทักให้ที่อยู่เข้ามาแล้วเพิ่นจะมารับเองเพิ่นบอกว่าถ้าเดี๋ยวสะดวกเพิ่นจะมารับเองหรือว่าถ้าเพิ่นบ่สะดวกผมอาจจะไปส่งเพิ่นเพื่อที่ผมจับฉลากแจกจริงแจกไก่อีหลีนะครับผู้ใดอยาก ใครอยากได้ไก่ นะครับผมจะจับฉลากแจกไก่เดือนละ2ตัวพร้อมส่งฟรีนะครับพร้อมส่งฟรีผู้ใดอยากได้นะครับให้คอมเมนต์ข้างล่างคลิปนะครับให้คอมเมนต์ข้างล่างคลิปทุกคลิปที่ผมเฮ็ดลงนะครับแล้วทุกวันที่1ตอนประมาณ2ทุ่มนะครับโดยประมาณ2ทุ่มผมจะมาจับฉลากแจกไก่ทุกวันที่1นะครับผู้ใดอยากได้ก็ทักกันเข้ามาสวัสดีพี่หนูพินนะครับสวัสดีแอดขอบคุณครับพี่หนูพินสวัสดีคุณกระเทยขาเมาส์นะครับมื้อนี้บ่ได้มาเว้าเรื่องไก่นะครับพี่หนูพินเพราะว่าผม มาเว้าเรื่องผมร่วมบรรยากาศ การทอดผ้าป่าอยู่วัดจุมศรีหรือวัดชีพะขาวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีที่เพิ่นให้หวยดังๆอยู่ตอนนี้นะครับผม ให้โชคให้ลาภกับพี่น้องนะครับเพราะเพิ่นกำลังสิสร้างองค์พญานาคองค์ใหญ่อยู่ที่วัดเพิ่นนะครับเป็นวัดปู่ชีพะขาวที่เพิ่นให้เลขถูก3งวด3ตัวตรงมาแล้วหลายงวดนะครับพี่น้องงวดนี้ก็เลยได้มีโอกาสไปร่วมผ้าป่าทอดผ้าป่านำเพิ่นอันนี้เป็นยอดผ้าป่าของเพิ่นที่เพิ่นให้มาก็คือ9ล้าน เอ้ย8,939,893นะครับ อันคุณกระเทยขาเมานี่เพิ่นก็เฮ็ดช่องคือกันนะครับเพิ่นทักเข้ามาอยู่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดช่องคือกันฝาก ติดตามช่องเพิ่นนำแม่เด้อครับเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยังก็บ่รู้เดี๋ยวเข้าไปติดตามนะครับผมก็เพิ่งบ่ทันได้เข้าไปติดตามเข้าไปติดตามแล้วแต่บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นนะครับผม ก็ ช่องนี้ก็เป็นช่องหลายๆเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของผมแล้วแต่ว่าผมสิสะดวกมาเว้าเรื่องใดนะครับมื้อใดไปทงไปทาผมก็สิ สวัสดีจ้าพี่อยากเลี้ยงไก่แต่พี่ยังไม่พร้อมดอก <laughs> โอเคครับพี่อยากเลี้ยงไก่เดี๋ยวก็ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับพี่ถ้ามื้อใดพี่ยุพิน ติดตามผมมีแจกทุกเดือนนะครับพี่แจกทุกเดือนทุกเดือนเลยนะครับผม แจกทุกเดือนนะครับสำหรับFC ของช่อง My Travel Farm นะครับผมมื้อนี้ก็เอาโชคเอาลาภมาฝากพี่น้องนะครับเดี๋ยววันที่15หรือ16ผมจะไปอีกที่หนึ่งถ้าเพิ่นให้บันทึกให้อนุญาตให้บันทึกเทปได้ผมก็สิไลฟ์สดณตอนนั้นเลยนะครับหรือถ้าเพิ่นบ่อนุญาตให้บันทึกเทป ผมก็สิกลับมาไลฟ์สดจังซี่นะครับพี่น้องก่อนเลขออกแน่ๆให้พี่น้องที่เขามารับชมรับฟังมื้อนี้ กดกระดิ่งไว้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้ว่าเฮาสิอัปเดตเลขหลวงปู่ชีผ้าขาวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนี่มื้อใดถ้าพี่น้องบ่กดกระดิ่งนะครับถ้าเราไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องสิบ่เห็น คลิปของผมที่ผม ลงให้นะครับเดี๋ยวเฮาสิพลาดโอกาสดีๆนะครับบ่แน่เด้พี่น้องถ้าเฮาได้อาจสิมีเศรษฐี ใหม่นะครับอาจสิมีเศรษฐีผู้ใหม่ก็ได้นะครับ ถือรางวัลที่หนึ่งร่วมกันกับผู้ใดถือก็ขออนุโมทนาดีใจนำทุกคนนะครับผมบ่ถือว่าอนุโมทนาผมก็เว้าผิดเว้าถูกนะครับผมก็ดีใจนำทุกคนบ่ว่าผู้ใดสิถือก็สร้างนะครับขอให้ ถือนะครับอันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นยอดผ้าป่าคร่าวๆนะครับเดี๋ยววันที่15หรือ16เฮาสิมาอัปเดตกันอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งที่ผมมาเว้าพี่สู่พี่น้องฟังนี่บ่แม่นว่าส่วนพี่น้องบ้าหวยหรือว่าส่วนพี่น้องเล่นการพนันเพียงแต่ว่าวัดเพิ่นนะครับวัดเพิ่นกำลังสร้างนะครับวัดเพิ่นกำลังสิสร้างองค์พญานาคองค์ใหญ่ปู่เพิ่นก็อยากให้ผู้ใดที่ได้เลขมาเผยแพร่ให้พี่น้องต่างจังหวัดให้พี่น้องภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือได้เห็นกันว่าหวยเพิ่นนี่ถ้ามันเข้า แม่นบ่ครับเพิ่นก็อยากให้มาร่วมทำบุญเพื่อที่ร่วมสร้างวัดกับเพิ่นนะครับพี่น้องบ่แน่เราอาจสิได้มีโอกาสร่วมทำบุญกับ ปู่เพิ่นอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าได้มาเดี๋ยววันที่15 16ผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วมื้อนี้นะครับมื้อนี้ตอนบ่ายๆนะครับตอนบ่ายๆผมจะพา ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดชมเจาะลึก พร้อมกับสัมภาษณ์ยายคำปนนะครับคนที่เลี้ยงไก่ประสบผลสำเร็จมื้อนี้ประมาณ4โมงถึง5โมงแลงนะครับพี่น้องกดกระดิ่งไว้ ตอนนี้พี่เลี้ยงคนแก่จ้ารับจ้างดูแลคนแก่อยู่จ้าเผื่อไว้อนาคตเดี๋ยวพี่สิร่วมทำบุญต่อโอเคครับพี่ยุพินอันนี้ มาเว้าสู่ฟังนะครับให้เฮาถือก่อนจั่งไปร่วมทำบุญกับปู่เพิ่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปขออนุญาต ถ่ายบริเวณวัดเพิ่นอยู่นะครับแต่ตอนนี้เพิ่นบ่ทันอนุญาตให้เฮาถ่ายบริเวณวัดเพิ่นเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของ โรคติดต่อนะครับเพราะว่าเพิ่นย้านทางการเห็นว่าบางคนก็สิใส่แมสบ่ใส่แมสแหน่จั่งซี้นะครับเพิ่นก็บ่อยากให้ถ่ายนะครับเพราะว่าถ้าเราถ่ายแล้วเผยแพร่ออกไปแล้วมีทางการเพิ่นเข้ามาเห็นว่าอุ๊ยคนไปชุมนุมกันเยอะๆคนไปชุมนุมกันหลายๆเป็นหยังคือบ่ใส่แมสใส่หยังมันก็สิเกิดปัญหาขึ้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้นะครับมื้อนี้ผมจะถ่ายคลิป บ่แม่นถ่ายคลิปครับพี่น้องไลฟ์สดไปเลยนะครับไลฟ์สด ฟาร์มยายคำปนที่ผมคิดว่าเพิ่นตอนนี้ยืนหนึ่งนะครับเรื่องของการขุนไก่แล้วก็ตอนนี้ลูกไก่เพิ่นออกมาอาทิตย์ละเกือบร้อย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 แล้วนะครับผม เพิ่นประสบผลสำเร็จเทิงการขุนไก่3เดือนนี่ ขุนไก่ได้โล3โล4นี่บ่แม่นธรรมดาแล้วพี่น้องเราสิไปสัมภาษณ์เพิ่นนะครับว่าขุนจั่งใดพร้อมกับสิไปถ่ายให้เห็นหน้าเลยว่ายายคำปนที่ผมเว้าว่ายายคำปนยายคำปนน่ะ เพิ่นเป็นหน้าตาจั่งใดนะครับตอนนี้เพิ่นก็เพิ่มพร้อมออกสื่อแล้วเพราะว่าเพิ่นก็สิ ขายลูกไก่พร้อมนะครับ ผู้ใดที่สนใจอยากเบิ่งลูกไก่ของเพิ่นก็อย่าลืมนะครับ มื้อนี้ 16 นาฬิกาถึง 4 โมงแลงถึง 5 โมงแลงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดสด สำหรับมื้อนี้ก็สิไปกันแล้วพี่น้อง มันสิ 20 นาทีแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สิไปกันแล้ว ขอให้ผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้โชคๆ หมานๆ นะครับ เดี๋ยววันที่ 1 เอ้ย วันที่ 16 15 หรือ 16 ผมจะมาอัปเดตยอดผ้าป่าหรือว่าเลขของปู่วัดชีปะขาว วัดจูมศรีพัฒนาราม อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้สิไปกันแล้ว ขอให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ ที่สำคัญอย่าลืมกดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดแจ้งเตือน อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ผู้ใดอยากได้ลูกไก่เดือนกันยานะครับ 1 กันยาใครอยากได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับผม สวัสดีครับ